สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ ช่วงนี้เราก็ยังอยู่กับต้นไม้อยู่ค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า กวนอิมใบบัวนะคะ ซื้อกิ่งมาจากปากคลองตลาดค่ะ มาปลูกไว้ก็ประมาณหนึ่งปีแล้ว ก็เริ่มมีหน่อขึ้นมาหนึ่งหน่อแล้วนะคะ ต้นแม่ก็แก่แล้ว เราก็จะตัดต้นแม่ออกเพื่อว่าไปขยายพันธุ์ใหม่นะคะ ได้มาแล้วค่ะ ก็จะตัดเป็นท่อนๆเลยนะคะ ส่วนปลายส่วนยอดก็เออได้อีกต้นหนึ่งค่ะ เป็นท่อนๆก็จะใช้กระถางไซส์เล็กนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ จากหนึ่งก็จะเป็นแปดแล้วค่ะ เป็นอาชีพอิสระอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ หรือถ้าเอ่อใครจะเลือกเป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ ทำอยู่กับบ้านงานเบาๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ